ไปครับเบิ่งบรรยากาศครับยามมื้อแลงครับหมู่บ้านริมเซบั้งไฟครับ ร้านค้านี่ผมก็เคยแวะอยู่เดะครับ เคยแวะเทื่อหนึ่งตั้งแต่โดนๆพู้นนะครับแต่ว่าก็จำบ่ได้ปานใด มันมันโดนแรงแล้วครับผมมาก็น่าจะปีกว่าๆเกือบสองปีแล้วครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งเซบั้งไฟครับ สมชื่อกับหมู่บ้านเซบั้งไฟครับทางซ้ายทางขวาก็จะมีอุปกรณ์หาปลาครับ สุดยอดเลยบ้านด่างครับ บรรยากาศแบบดี วิวแบบงามครับ อืม น่ารักครับเด็กน้อยครับ มายามมื้อแลงครับเห็นบรรยากาศวิถีชีวิตครับมาจากฮั้วจากสวนกะอ่า ขนฟืนครับ ขนฟืนมานำ เพื่อที่จะมาไว้เป็นเชื้อเพลิงในการหุงข้าวหุงน้ำครับนึ่งข้าวนึ่งน้ำเฮ็ดกับข้าวครับ ขัวตัวนี้น่าจะเป็นขัวของลำน้ำสาขาริมเซบั้งไฟครับ ประทับใจเด้อครับประทับใจครับเพราะว่าเขาเฮามาอีกรอบนี่บรรยากาศวิถีแบบนี้ก็จะบ่มีให้เห็นบ่มีให้เบิ่งเด้อครับ มันจะหายไปตามกาล เวลานะ มันก็จะค่อยๆหายไปสบายดี <laughs> เห็นบ่ครับผู้คนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสขนาดเลยครับ ทักทายครับอู้มีคนแบกเรือขึ้นมาจาก เซเลยครับ แบกเรือขึ้นมาจากเซ อืม เมื่อกี้ครับแบกเรือมาจากเซ บรรยากาศแบบบ้านๆครับดั้งเดิมครับ นี่ฝั่งซ้ายเนี่ยก็คือเซบั้งไฟเด้อครับฝั่งซ้ายเนี่ย โอ้สุดยอดเลยครับ บรรยากาศ งามแฮงครับ ได้หยังน้อ น้ำตาล น้ำตาลกับเกลือบ่ เดี๋ยวถ้าขี่ไปเบิ่งสุดๆพุ่นครับ <coughs> เล่นคนหาบน้ำ นี่ครับ มาสุดบ้านแล้วครับเซบั้งไฟ โอ้ยสุดยอดบรรยากาศ ออนซ่อนครับออนซ่อน ที่เราเห็นอยู่นี่ก็เป็นเครื่องสูบน้ำนะครับสูบน้ำเพื่อที่จะผันน้ำขึ้นไปเฮ็ดการเกษตรครับอย่างเช่นการเฮ็ดนาครับ การเฮ็ดนาก็คือนาแซงครับนาแซงหรือว่านาปัง น้ำเซบั้งไฟครับความอุดมสมบูรณ์ครับฉากหลังเป็นภูเขาหินปูน บอกเลยว่าประทับใจได้กลับมาอีกเทื่อนึงครับ ประมาณปีกว่าๆบ่ได้มาหมู่บ้านแห่งนี้ครับก็โชคดีครับโชคดีก็ได้มาเห็นอ่าน้องๆเพิ่นครับก็น่ารักดีน้องหนุ่ยแล้วก็น้องระหว่างทางเข้ามาก็คืออ่าน้อง อ่าน้องอิหยังนี่ล่ะบ้านโพวานะครับทางเข้ามา ตอนแลงๆกับวิวแบบบ้านๆครับ แสงสีทองลับขอบฟ้าครับ โอ้ กินยังงั้น โอ้กินหมักอันนี้บ่ โอ้หมักอัน หมักหวดหมักหวดข่าแม่นบ่ เขาฮ้องหมักหยัง ฮะ หมักหวด ใส่ๆเอามากินเบิ่งดูมันแซ่บอยู่บ่ ลองเบิ่งดู อีหยัง อีหยัง มากินมึงดูกินมึงดู เออกินบักฮวดครับยามมื้อแลงคิดฮอดสมัยเดี๋ยวๆถือลูกๆเอาเอา หน่วยสองหน่วยพอ คิดฮอดยามเด็กน้อยครับ ยามเด็กน้อยไปยิงกะปอมหากินกันแล้วเดะ อืม นี่แหละครับคือแบบบ้านๆครับก็สิเป็นความทรงจำของเด็กน้อยครับเวลาเขาใหญ่ไปโตไปบรรยากาศจะเปลี่ยนไปวิถีจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเขาก็จะเป็นความทรงจำของเขาเป็นบรรยากาศเป็นความสุข ที่บริสุทธิ์ปราศจากการตกแต่งแต่งเติม โอ้ หาใบไม้ไม่งัวครับผมทางในแล้วหาไม้งัวบ่ หาใบไม้ไม่งัวบ่อืม แม่นบ่โอเค
เมื่อนี่งัวค่อยบดดิ
นี่ครับมาพ้อบรรยากาศเพิ่นครับเพิ่นหาบ หญ้ามาให้งัวว่าซั่น
เออเออแม่นบ่ล่ะงัวค่อยบดดิ
ปาดงัวเจ้าเบิดเลยบ่
แม่นแม่น
ปา ด สมพ่อเพิ่นได้
เลี้ยงเพื่อลูกเพื่อหลานมื้อนี่เพื่อลูกสิเอาเมียมื้อหน้ามื้อใน
บ่ เออ
แม่นแล้วดิ
เลี้ยงไว้เพื่อลูกเพื่อหลานเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ไปหาบหญ้ามาให้งัวคือกันตินี่
โอ้ยแม่นแหละตัวนั้นพุ่นกันยังอยู่พุ่น
อืมมันหลายโต
โอ้หลายหลายหลาย
ปอดครับนี่มาเบิ่งครับนี่นะครับวิถีบรรยากาศพี่น้องริมเซบั้งไฟครับ หาบหญ้ามาให้งัว งัวเราแบบหลายเลยเอาตัวนี้คือผูกไว้ซะ ฮะ ตัวนี้คือจะได้จองไว้คือบ่ปล่อยคือเขา
ปลูกไว้ตัวนี้ ตัวนี้มัน
มันโซ่บ่
บ่แม่นมันโซ่มันแค่หัวมันเข้าสวนเขา
อ๋อมันดื้อ
มันดื้อ
โอ
ก็เลยเอาหญ้าให้มัน
้ ก็เลยบ่ปล่อยมัน
แม่น
อืมครับก็ วิถียามมื้อแลงหาบคู่มื้อติหานี่ให้มันนี่
โอ้คู่มือเลย
คู่เช้าคู่แลง
เออเช้าเล่งให้มัน
เอาน้ำให้กินพร้อม
เออเลี้ยงเพื่อว่าเขาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนยันเขาให้เขาสวนเขา
อ๋อช่วงนี้เขาเฮ็ดนาว่าซั่นเถาะก็เลยล่ามไว้
แม่น นี่แหละเขาหน้าแซงเขา
นาแล้วก็จั่งปล่อย
แม่น
อืม
รักษาเพื่อ
รักษาเพื่อบ้านเพื่อเมืองเพิ่นเดี๋ยวมันสิไปเฮ็ดข้าวกินข้าวกินน้ำเพิ่นเนาะ
บ้าน แม่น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  เออยันเขาอยู่นำเพิ่น
อืม
เฮ็ดแบบนี้เลยนี่
นี่ครับ โอ้ให้มันกินซั่นเลย
แบบนี้นะมันมัก
อืมมันกินเครือเนาะ
เออเพื่อ
ปกตินี่เราเลี้ยงงัวเราปล่อยเบิดเลย
เออกับมีแต่ปล่อยแล้วตัวนี้มันแค่หัวคอยกับบ่ปล่อย
อ่าก็บ่ปล่อยมันอยากดื้อเนาะ
เออมันดื้อให้เขาเข้าตัดน้ำหมดแล้วเขาจะปล่อยมัน
บ้านเจ้าคักเนาะเบิ่ง อืม คักเนาะบรรยากาศบ้านเจ้าเนาะงามอีหลี
แม่นแม่นแม่น
ฝั่งพู้นก็จะเป็นเซบั้งไฟเด้ครับเนี่ยที่เห็นอยู่ไกลๆ
เอออันนั้นก็ได้ที่บังไฟโอ้ยฮอดมหาชัย
เป็นน้ำเซ ฮอดมหาไซเลย
เออ
ฝัก
พูดล่ะ
พัดเซไปก็เป็นภูเขากระดอกกระเดี้ยวิวบ้านเพิ่น
แม่น ลงหัวเชไปเชโนเฮาพุ่นล่ะ
บ่ อากาศก็ดีวิวก็งาม
แม่น แม่น
วิถีชีวิตก็ สุดยอดครับเกี่ยวหญ้าให้งัวครับ
เออ อืมอืมอืม
อ่า
ที่เลย กินเพื่อเฮ็ดบ่ให้มันเหยียบ
อืม ถ้าเอาลงดินมันเหยียบ
มันเหยียบ
อ๋อ เอาเอาให้มันขึ้นเทิง
กินเทิงเอามันสิบ่เปื้อน เออกินเลยแหละ
ได้มาเพิ่นก็จะมาเกาะเกาะเกาะเลยครับ เกาะเพื่อที่จะให้มันกินง่ายเนาะ
แม่น
เวลามันดึงมันก็สิเป็นคำเป็นคำพอดี คือคนซอยซี้นนี่แหละเนาะ
เออ
ถ้ากินซี้นใหญ่แล้วก็บ่ได้เนาะ
<laughs>
<laughs> มันก็เหี่ยก็เหื้อไปเนาะ
แม่น
อันนี้เพิ่นจะมาซอยก่อนนะครับ
อืม
เฮ็ดมันน้อยๆพอพอดีคำ เวลาดึงมันสิบ่ได้เกาะบ่ได้เหี่ย
แม่น
อืม
แบบนี้ล่ะ
แม่นเครือตดหมาบ่นี่
แม่นเครือต้นไม้นั่นแหละ
อ๋อ แม่นอีหลีว่าอยู่คล้าย
อันนี้เครือต้นไม้เนี่ยต้นไม้บ้านเฮาเนี่ย
ๆอา แม่นเนาะ
ใบน้อยแล้วก็มีสองชนิด
อืม แม่นๆจังนะ
ใบเครือต้นไม้คนนั่นก็แนวนึงแต่เฮาปลูกนั่น
อืม ตดหมาคนอีกแบบหนึ่ง
แนวนึงอีก
อืม แต่แสดงว่าเรากินได้เดะนี่แม่นบ่
ได้แหละใช้อบใช้หยังคัก
คนก็กินได้เนาะ เออ
อบมาอบหยัง
อบแบ้อบหมาบ่
อบหยังอบแบะ
<laughs> โอ
ดี
้
ให้มันกินสำนี้ก่อนจะน่ะกาลงให้มันอีกลงลายมันเหยียบ
อืมลงหลายมันเหยียบ
แม่น
นี่แหละครับเป็นวิถีบรรยากาศของพี่น้องบ้านด่างครับ เมืองมหาไซแขวงคำม่วน สปป.ลาวครับกับหมู่บ้านริมเซบั้งไฟครับ หาบหญ้ามาให้งัวครับ อ๋อ แบบนี้ ไปเด้อบัดนี้เด้อ ขอบมกขอบใจเด้อ
เออเออเออขอบใจขอบใจ
โดย โดย เดี๋ยวรอบหน้าจะมาเล่นใหม่เด้อ เห็นกันก็ท้วงถามนำแหน่เด้อ
แม่นแม่น เออ
อืม
มานามาในตามทอกตามทางก็เอื้นหากัน
โดย นี่ครับผมมาเจอเรือนหลังนี้ครับ อีกอย่างหนึ่งครับ ก็จะมีอุปกรณ์หาปลาด้วยครับ ก็คือน่าจะเป็นตุ้มครับ ตุ้มใส่ปลา มีตุ้มมีของแล้วก็มี อ่า อันโตใส่ที่เขาเฮ็ดไหมนะครับ เฮ็ดไหมเฮ็ดม่อนครับ ก็เลี้ยงงัวทางใต้ครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ บอกได้แต่คำว่าสุดยอดครับ บรรยากาศมันดีครับ ไปกันต่อบัดนี้ อืม สบายดี <laughs> อา
บุญเอ้ยลืมแล้วบ่แม่นนอน้องตั้งแต่สองละเฮาเว้าจับเสิงเพพร้อมกันไหแบฝ่ามือพร้อมกันจม ข้าวโพดบ่พอเอ้ยตอนเจ้าก้มแม่นนาไห ก็ยังว่าว่าบ่ลืมนั่นเด้ บุญเอ้ยลืมแล้วบ่แม่นนอน้องตั้งแต่สองแม่นเฮาเว้า อันนำกันนำนี่นำสวรรค์เมืองมันคนเลยคันว่าคันโนมาความ
โอ้ยว่าแต่ไปไสกัน
ก็ยังเพียนว่าแมวนั่นเด
ว่าอยู่คือบ่เห็นตามไป
้
ซนๆๆๆๆ ตำๆๆ <chuckles> เห็นบ่ครับเสียงบรรยากาศครับยามมื้อแลงมา ตีโป่งครับตัวนี้เขาฮ้องว่าตีโป่งครับซึ่งทางสปป.ลาวเพิ่นก็ใช้กันอยู่จะเป็นลักษณะการเอาไม้มาเจาะครับ เอาไม้มาเจาะแล้วก็ตีครับยามมื้อแลงครับ เพื่อที่จะบอกเวลาว่าตอนนี้ก็หกโมงแลงแล้ว สบายดี อืม อืม หลังจากตีโป่งแล้วครับ นมัสการจัวน้อย ไปทางใดน้อ ซื้อน้ำปั้น กินน้ำปานะยามมื้อแลงเนาะ อ่าอดเลยจัวน้อยบัดนี้ จัวน้อยบ่ตีโป่งว่าหั่นนี่ โอ้ตีโป่งแล้วก็มาอ่า มาซื้อน้ำปั่นครับมาทานอ่ามากินน้ำปานะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นกับน้องเต้ครับน้องเต้ครับ มาแวะร้านค้าครับ ม่วนเสยนี่แหละครับความสุขแบบบ้านๆครับ มีความสุขเนาะ <laughs> บรรยากาศหมู่บ้านริมเซบั้งไฟครับ
งามเนาะ ต้นหมากข้างหลัง
อุ้ยยังล่ะ ตกใจเบิด
ตัวอะไรวะ
จีนาย
มาแวะร้านค้า
คืออะไรอ่ะ
จีนาย
ครับ มาพ้อน้องหยังบุ
เขาไปสอนเอาอันเด้
บ่
ฮะ
อ้ายเด้อนั่นจินาย
คืออะไรคือกินได้
น้องหลาชื่อหยังลูก
น้องเต้
ฮะ
น้องเต้
น้องเต้
เตเต
เต้บ่
อืม
เต้ก็ได้
เต้ก็ได้บ่
เตก็ได้
น่ารักขนาดเลยสาวน้อยริมเซบั้งไฟอุ้ย
อืม
คุณดิ
เอาไปใส่
ไปไสพุ่นน่ะ
อุ้ย
เอาอีกแล้ว
ผู้ใดอ่ะ
หมูน้องนี่ล่ะ
จริงเหรอว่างๆชวนมาเล่นหน่อยดิงามเนาะ
บ่
เออส้มกินมังม่วงนี่เออ
เฮ้
เราไปเวียกเราเด้สนะ
บ่
อืม
บ้านเจ้านี่อ้ายเห็นน่ารักทุกคนเลยนะบ่แม่นว่าเว้าเดะจริงๆอีหลี
โอ้ โดยเฉพาะน้องคือสิบ่คือเขาดอกว่า
เบ้ยมันน่ารักน่ารักน่ารักคนละแบบครับน่ารักก็สดใสตามวัยเพิ่นนั่นแหละครับ
น่ารักที่สุด น่ารักที่สุดในโลกเลยอันนี้ฮะ
อืม
โอ้
นั่น มีในโลกอีก
คันได้เว้าแล้วจ้ะ
ได้เลยได้เลยมาเลย ป๊าดมากระดอกกระเดียแต่งข้าวให้กินนี่นะ
แม่
ป๊าด
คืออย่างโอ้ยป่า
เตแต่งเข้าให้กินเลยทีเดียวเชียวล่ะ
เจ้าของบ้านกินให้เบิ่งแหน่จักคำกินก่อน
อืมเจ้าของบ้านเนี่ยสำคัญไอเราอะไม่เท่าใดหรอก
เออเจ้าของบ้านจะคำ
รู้บ่อ้ายย้านหยังจั่งให้เจ้าของบ้านกินก่อน
เป็นไง
อ๋อ
ย้านใส่ยาเสน่ห์ <laughs> แต่ส่ำนี้ก็หลงหัวปักหัวปำแล้ว
แล้ว อัน
อืม
คันว่าใส่ยาแหละน้องอาจสิตายก่อนหมู่เลย
อืม บ่แหล้วยาเสน่ห์เนาะ
โอ้ยอย่าเสน่ห์บ่ตายเนาะ
ถ้าเจ้าถ้าเจ้าเป็นหยังไปเดี๋ยวพี่จะตามเจ้าไปเลยนะ หมายถึงว่าตามเจ้าไปส่งโรงพยาบาลหรอไม่ได้พี่ได้ไปด้วย
ไปแซ่บอยู่บ่ลูก
ครับ
อืม
กำลังดี
กำลังดี
น้องเพิ่นกินได้ผมก็ต้องกินได้ครับ
เอาเอาเบิ่งดูเจ้าจะคำดู
อ่าโอเค
น้องเพิ่นกินแล้วครับเดี๋ยวผมสิลองกินเบิ่งครับ น้องเตครับน่ารักน่ารักครับ สาวบ้านอ่าบ้านด่างเมืองมหาไซแขวงคำม่วนครับหมู่บ้านริมเอ่ยชนบทริมเซมอันนี้ลาบหยังนี่
ลาบยังเนี่ย
ขอกินปลาได้บ่
ขอกินปลา
อันนี้ก็แซ่บคือกัน
บ่มั่นใจ
มันคือหยังน่ะ
ปลาอย่างเนี่ย
นี่คือ อันนี้เขา
รับหนู
ปลาขาว
รับหนู
เอา
ลาบหนู
หนู
ปลาเซ่
แม่น
ปลาเลยโนเนี่ย
ปลาเซ่ปลาเซ่แซ่บเด้
ปลาเซบังไฟนะ
แม่น จำอันนี้หน่อยหนึ่ง
รับเบิ่งรับหนูแซ่บเด้
อืม
ระวังกลางเด้อ
อเคยกิน
อ่า
อืม
รสชาติเป็นอย่างไงโอ้โหยกนิ้วให้
รสชาติหวานๆนุ่มๆหอมๆ
อือหือ
อันนี้น้ำอันนี้น้ำ
อืม
นี่นุ่ม ลูกโดดลูกโดดโอ้โห
ไปมากินดีๆนะครับบ่ได้กินเล่นนะบัดนี้
ชิมรับหนูแม่ โอ้แซ่บ
ผู้บ่าวบ่กินหนูบัดนี้
กับข้าวเฮาก็มีนี่ครับลาบหนูครับก็ซึ่งก็เป็นอ่าอาหารพื้นบ้านตามฤดูกาลครับก็บ่แม่นฤดูกาลหนูก็มีทุกฤดูแต่ว่า
หนูก็มีจุดดู
ฤดูนี้จะเป็นอ่าฤดูเกี่ยวข้าวแล้วแล้วก็แถวนี้ก็จะมีเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่เรื่อยๆอยู่ตลอดครับก็จะมีอ่าหนูมันก็ค่อนข้างที่จะมันอยู่ตลอดครับก็คือลาบหนูครับเดี๋ยวตอนแรกผมก็บ่บ่ได้ว่าสิกินนะครับแต่ว่าน้องเพิ่นบอกว่าลองแหน่ฝีมือเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นเป็นคนลาบมาให้กินครับ
เป็นไดบ่นาย
หือยังบ่ทันกิน
เอาเนื้อด้วยเด้อย่าเอาแต่ใบเด้ใบผักเลยเด้
เนื้อมีอยู่เนื้อมีอยู่อืม อืม อืมคือกระดูกหนูพร้อม
กระดูกหนู
อืม น้ำกรึบๆเลยอ่ะ
โอ้โห
อืมมันก้อยกุ้งครับ ก้อยกุ้ง
เป็นได เป็นไดรสชาติ
กุ้งกับเหนียว เพิ่นถือมาเมื่อกี้ครับเหนียวยังหายใจอยู่เลยบุบบุบบุบ
โอ้เดี๋ยว
แม่นอยู่บ่ในเหนียวนะ
อืม
มันเนี่ย
ในมือน่ะ
เหนียว
แน่ใจนะว่าเนี่ย
อืมเหนียว
กินไปไต่อยู่ในท้องเด้อ
เอามันยังไต่อยู่เลยเอาเดี๋ยว
มา
เหนียวเหนียวแม่
ๆนี่มันยังดิ้นดึบๆอยู่เลยอ่ะ
เหนียว
อ่า
เดี๋ยวผมกินก้อยกุ้งเขาต้องซิมให้เบิดทุกอย่างครับก็คือแบบว่าคือพระเวลาเฮาเฮ็ดไปดอกอะ เวลาพระบ่กินมันสิบ่ได้บุญจังซี่จังซี่นะเพิ่นต้องกินให้เบิดคุงานกินคำหนึ่งก็กินจังซี่นะ
ต้องกินทุกอย่าง
อืม บอกเลยว่าแซ่บ
คุณลุกบ่ว่าไงวะ
คนลุก คนลุก
มึงอย่ากระดึบกระดึบกระดึบเอา
ไปได้เต้นในปากอยู่
เดี๋ยว เดินอยู่
ของแท้ ของแท้
พี่กุ๊กไก่ต้อง รอแล้วล่ะ
อืม
ไอ้ก้าวอย่าชง
เดี๋ยวกินให้เบิ่งครับ
อันนี้ มายากลเนี่ย
แซ่บ บอกเลยว่าแซ่บ
โอ้โห
ผมเป็นหยังนะครับผมก็แบบว่าเฮ็ดให้คนได้ยิ้มได้หัวไปนำล่ะครับแต่ว่าจริงๆก็กินกินกินได้เบิดคุอย่างอะครับ แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างก็ ขอเบลอไว้นิดหนึ่งครับเพราะว่าเราเดินทางนะแบบว่ามันถ้าเกิดมัน
มันไตในท้อง
<laughs> กินของแปลกเดี๋ยวมันจะเป็นโทษเป็นภัยในการเดินทางมาก็ลำบากนะครับ
แต่เจ้า
เอาน้องละไอ้เฮ็ดเพื่อเจ้า
อ้าวบ่กินดิบ
เอาบ่กิน
เอาเลย
เอ้าแล้วเจ้าเฮ็ดให้กิน
น้องบ่กินดิบ
อุตส่าห์ว่ากินเพื่อน้องนึกว่าน้องจะกินนำ โอ้ยตายแล้วก้อย
อุ้ย โหดมากนะช็อตเมื่อกี้ shot feel เลย
บ่กินดิบแต่กินอย่างอื่นได้อยู่
อืม
เป็นได
แซ่บ บอกเลยว่าแซ่บตัวนี้แซ่บนี่
อื
แซ่บ
ม
เคี่ยอ้อยยังเหนืออันเจ้าก็ได้
เออจัดจัดอืม อืม อืมพอละ เดี๋ยวเขาจะว่าเอา
กินเลยบ่เป็นหยัง
พอแล้ว กลับกินเลย แถมพริกให้อีกหน่อยหนึ่ง ผมว่าเป็นยังไงจังให้พริกสีแดง ก็ดอกกุหลาบเขาจะให้สีแดงเลย
อันนี้ก็ควรไปแกะสลักก่อนก็ได้
นั่นบอก ขอบคุณครับ ไปน้องลาเด้อบัดนี้ก็แดดร่มลมตกครับฟ้าสีแดงๆครับหน้าน้องก็เริ่มแดงไปนำแล้วเพราะว่ายังอยากอายผมผมก็สิฟ้าวเมื่อกันครับบัดนี้รอบหน้าเดี๋ยวมาเจอกันใหม่เดี๋ยวก็สิพาผู้คนมาฮู้จักตัวตนของน้องอีกความน่ารักของน้องอีกในคลิปคลิปเอ่อในคลิปต่อไปใน อี พี ต่อไปครับผมบอกเลยว่าบ้านด่างเมืองมหาไซแขวงคำม่วน สปป.ลาวผมต้องได้กลับมาอีกรอบครับ ไปขอบคุณน้องเตเด้อ โดยบ๊ายบายลูก อ่า
แต่มารอบหน้า
ไปบ๊ายบายลูก บ๊ายบายลูก ไปบ๊ายบายเมื่อเด้อบัดนี้เด้อขอบมกขอบใจกับข้าวกับน้ำแซ่บอยู่ ดีดีแซ่บแซ่บรสชาติแบบแซ่บเลยอ่ะ อืม โอเคครับสำหรับอ่าบรรยากาศตอนแลงๆครับฟ้าสีแดงๆครับก็ขอบคุณทุกๆคนครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe